นะครับมีอาการนะครับ
ต้นต้นรถเป็นไร
เข้าเกียร์แล้วเนี่ย เร่งไม่ไปด้วยนะเกียร์ D นะครับ เครื่องติดได้นะเนี่ยแล้วก็มีไฟเฟืองไฟอะไรโชว์เนี่ยเต็มเลย นะครับ มีไฟเฟืองโชว์ ขยับไม่ได้ นะ ถึงอันนี้ตัว Engine Speed นะครับขึ้นไปเก้าร้อยรอบแล้วพี่แมน ตอนหนึ่งนาทีอ่ะ แต่ว่าตอน turbine เนี่ย turbine speed เนี่ย ศูนย์เลยนะครับคือไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งเหมือนจะมีการขาดของไอ้เวทพัดนะครับอันเนี้ยเจอบ่อยมันก็เลยทำให้เวลาเข้าเกียร์เนี่ยเหยียบเบรกเข้าเกียร์เนี่ยเข้าเกียร์ D ปุ๊บ เนี่ยเด้งมา N เลยนะครับแล้วก็ขึ้นเนี่ย เนี่ยตำแหน่งเด้งมา N กลับเลยแล้วก็ขึ้นว่า transmission malfunction stop แอร์ก็ไม่เย็นนะครับเพราะว่าไอตัว machine อ่ะ ไอตัวเวทคลัตช์อ่ะมันจะอยู่ในเกียร์นะครับ ซึ่งถ้าแกนมันขาดมันก็ไม่มีการชาร์จไฮบริดนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นไฮบริดนะ มันก็ทำให้แอร์ไม่เย็นครับซึ่งถ้าไม่ขึ้นแบบนี้นะครับคิดว่าเวทขาดนะครับต้องไปแจ้งยกเกียร์ลงมาเพื่อตรวจเช็คนะครับเออตอนนี้ออกมาแล้วชัดชัด ชัดเจนเลยครับเนี่ยนะ ชัดเจนเลยก็ตรงตามที่เรา ตามที่เราได้เช็คไว้นะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ นะครับคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยหลอกเรานะครับ อันนี้คอมพิวเตอร์เนี่ยเห็นว่าขาดคาเลยขาดคา flywheel เลย